สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมมาพบกับท่านผู้ชม ครับท่าน พบกันวันนี้ 2 กรกฎาคม 2563 นำข่าวดีมาบอกผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านรายนะครับ 4 กรกฎาคม 2563 นะครับท่านไปกดเงินสดได้เลย 3,000 บาท ประกาศวันจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยียวยา ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยวันนี้กรมบัญชีกลางได้ประกาศในเว็บไซต์ข่าวแจกกรมบัญชีกลางเป็นข่าวฉบับที่ 80/2563 ประกาศเมื่อ 2 กรกฎาคม 2563 ก็คือวันนี้นะครับ เขาได้บอกประกาศว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านรายจะได้รับการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 ซึ่งเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะครับ 3,000 บาทนี้ก็คือ 1,000 บาทของเดือนพฤษภา 1,000 บาทของเดือนมิถุนา 1,000 บาทของเดือนกรกฎารวมกันแล้ว 3,000 จ่ายเข้าบัตรครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคมเลยท่านผู้ชมที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์นี้ ก็ไปกดเงินสดใช้ได้เลยที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 นี้ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านรายนะครับซึ่งเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการเยียวยามาตรการใดๆเลยของรัฐมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตร เราไม่ทิ้งกันและไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ประกันสังคมมาตรา 33 และไม่ใช่ ผู้ได้รับเยียวยากลุ่มเปราะบางนี่แหละครับคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับเยียวยาใดๆเลย กดเงินสดได้เลยครับ 4 กรกฎาคม 2563 ขอแสดงความยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ